นี่ครับอยู่ริมคลอง เดี๋ยวจะพาไปดูไส้เดือนนะฮะ นี่เอาเบ็ดกับอุปกรณ์มาตั้ง set up ไว้ก่อน และนี่ก็คืออุปกรณ์ถ่ายทำของผมครับ เจ้าตัวนี้ก็ซื้อมาจาก แอปพลิเคชัน ยอดฮิตของเราสามแอปพลิเคชันนะมันมีขายทั้งหมดร้อยอันนี้เท่าไหร่สองร้อยกว่าบาท มันมี รีโมทอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วนี่ก็ปรับ ตั้งนอนแบบนี้ได้ แล้วนี่ก็ปรับหันอย่างนี้ แล้วก็ล็อกปึ๊ก ไปดูไส้เดือนกัน วันก่อนเห็นเด็กมาขุดแถวๆนี้ครับ เจออยู่นะตัวเล็ก มันเล็กเกินไปอ่ะ เอาไปก่อน ก็จะหาแค่ตัวเดียวเนี่ยแหละ ให้มันเล็กจังวะ มันเด็กๆ เด็กๆมันมาขุดอะ ทำไมมันใหญ่จังอะ อืม มีสิ น่าจะใช้เสียมขุดลึกกว่านี้นะครับ ที่เด็กๆมันมาขุดกัน แต่ได้มาสองสามตัวแล้วล่ะ นี่ฮะได้มาละ แต่มันเล็กมาก แต่ก็แปลว่ามี ก็ใช้ได้นะครับเอามาเทส นี่ไง เดี๋ยวจัดการเลย ก็น้ำตรงนี้มันเป็นคลองส่งน้ำเป็น ส่งน้ำไปเพื่อทำเกษตรกรรมน้ำมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ตั้งทุ่นก่อนเดี๋ยวจะเอาเจ้าไส้เดือนปลอมนี้ออก วัดระดับน้ำตรงนี้ก่อน ลึก เพราะว่าจากตลิ่งลงไปขนาดนี้ น่าจะประมาณเนี้ย แมว จริงด้วยนะมันลง เดี๋ยวจะให้ดูนะครับขอตั้งรูปแป๊บนึง แค่นี้ไหม น้ำมันลงไปเยอะเลยอ่ะ มีการจัดสรร น้ำอะครับ ให้มันพอดีตลอดปี อ่า ประมาณนี้น่าจะได้ละ โอเค ทีนี้เราก็จะมาจัดการกับเหยื่อ ก็คือเจ้าไส้เดือนเมื่อ สักครู่นี้นะอันนี้เป็นไส้เดือนปลอมนะเดี๋ยวถอดออกก่อน ติดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ตก เก็บไปก่อน ส่วนเจ้าไส้เดือนเมื่อกี้จับมา ตัวเดียว ไม่ได้เอา เสียมมาครับ ไม่ได้เอาเสียมมา เล็กมากเลยเกี่ยวได้ไหมเนี่ย นี่ครับได้มาแล้วนะไส้เดือนตั้งทุนไว้ประมาณนี้ ก็ตอนแรก ตัวเล็กๆมันใช้ไม่ได้แล้วก็ขุดไม่เจอแล้วไป โคนต้นไม้ตรงด้านนั้นอ่ะ พามาดู นี่ครับ ตั้งไว้ประมาณนี้ นี่ครับแค่นี้แค่นี้อันนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนนะอุปกรณ์ก็มีอยู่แค่นี้ครับ ประมาณนี้ ใช้เวลาเยอะหน่อยคลิปนี้ พยายามจะถ่ายให้ชม ต่อเลย ก็ประมาณเนี้ยตั้งไว้แบบนี้ ขาตั้งนะเขาก็เอาไว้สำหรับ ปักเบ็ดตามหมายธรรมชาติก็มีขาอยู่ครับ แหมถ้าลงไปแล้วมันกินง่ายๆก็ดีเลยนะ ตามตารางงาน ส่วนเสื้อกั๊กพวกเนี้ยก็เป็นเสื้อกั๊กทั่วไปมันไม่จำเป็นต้องเป็นสำหรับใช้ตกปลาก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีกระเป๋า หลายใบค่อนข้างสะดวกตัวนี้ผมใช้มาสามปีแล้วนะตกปลากับ น้องล่าสุดก็ สามปีที่แล้วแล้วก็ใช้ตัวนี้ยังไม่ได้ซักเลย มีกระเป๋าหลายใบมีที่เกี่ยวเก็บของ ใส่โทรศัพท์มือถือ เนี่ยนะสะดวก เวลาไปตกปลาที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะใช้ เสื้อผ้าประมาณนี้แต่ก็ต้องดูเมืองมันร้อนหรือมันหนาว ก็จะปรับชุดไปตามนั้นนะครับแต่ว่าต้องระบายอากาศได้ดีซึ่งตัวนี้ระบายอากาศได้ดี มันมี เปิดได้อะ เดี๋ยวเปิดให้ดู แป๊บนึง นะครับ ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเปลี่ยนตัดไมค์ก่อน นี่คือด้านหลังของมันใช่ไหม มันเปิดตรงนี้ได้ แบบนี้เลยครับ ทำให้มันสามารถเปลี่ยนให้มันระบายอากาศได้ด้วย เปิดได้ สองข้าง อย่างที่บอกครับอันนี้เป็น ไส้เดือนจริง ก็คลิปก็ไม่ได้ตัดต่อเลยครับใช้ไฟล์เดียวยาวๆ อาจจะถึงยี่สิบนาทีก็ได้ จริงๆมา ให้ดูเฉยๆว่า หมายธรรมชาติแต่ไม่เหมาะกับผู้หญิงนะไม่มีห้องน้ำผู้ชายมันพอหาที่เยี่ยวได้ นี่ก็ บันทึกไปพอสไปก็สิบ สองนาทีแล้วรวมกับที่จับไส้เดือนวันนั้นแล้วผมก็จะจับตัวเดียวด้วย เพราะจริงๆก็จะใช้เหยื่อปลอม ตาม เวรตามกรรม มากินบรรยากาศเนี่ยนี่ นี่เป็นแบบนี้ครับ จะได้เห็นวิธี การถ่ายทำเช่นน้องๆหรือเด็กๆหรือเพื่อนๆพี่ๆที่ อยากจะบันทึกความทรงจำเอาไว้ ว่า เราเคยไปทำกิจกรรมนอกบ้านที่ไหนมาบ้างที่ มันถูกโฉลกกับตัวเอง ก็ ขาตั้งกล้อง แล้วก็ เจ้าไมค์ Type C ตัวนี้เพราะกล้องที่ใช้ผมใช้ถ่ายตัวนี้ก็คือ Samsung เอ ห้าห้า ห้า จี นะครับ บางครั้งก็ใช้ Xiaomi Xiaomi นะครับ Redmi Note สิบสาม Pro มั้งมั้งเจ้าตัวนั้นถ่ายภาพนิ่งสวยมาก ก็เอามาถ่ายในลักษณะนี้แล้วก็เก็บไฟล์แต่เจ้า Samsung ที่ใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือมัน ถ่ายเป็น Ultra เอช ดี ก็คือเป็น โฟร์ เค ได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังและที่ถ่ายทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น กล้องหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบกันสั่นดีมากก็เลยเอามาใช้ทำวิดีโอ ก็ประมาณนี้ฮะ แล้วพื้นที่มันก็เหลือเยอะ เดิมๆมันให้มาสองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ผมก็ เอาไว้โหลดแอปของ GoPro ด้วย GoPro นั่นก็จะใช้เวลาที่แบบ มัน action จริงๆเพราะกันสั่นมันเทพ ก็ประมาณนี้ ก็มีอยู่แค่นี้ส่วนเจ้าไมค์ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็น Type C ราคาไม่แพงฮะ สองร้อยมั้ง ซื้อมา สามสี่ ปีละแบตก็ยังไม่เสื่อม ส่วนที่ตั้งคันเบ็ดตรงเนี้ย เจ็ดสิบบาท ก็แค่นั้นเองครับ บรรยากาศดีนะ แต่ไม่เหมาะไม่เหมาะผู้หญิง ไม่เหมาะไม่เหมาะ